อาจารย์อ้อนกันงาและสวัสดีครับนายแบบ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับนายแบบ
อยู่หมู่ไหนครับนายแบบ
หมู่
ไหนผมน่ะ
ครับ
หมู่ยี่สิบ
หมู่ยี่สิบ
หมู่ยี่สิบก็บ้านเก่าเนาะ
ครับ
ครับพัฒนา
บ้านเก่า บ้านเก่าพัฒนาบ้านเก่านี้มีสองหมู่เนาะ
มีสองหมู่
สองหมู่หมู่
ใช่ไหม สิบ
หมู่
สิบสามเอ้ยสิบเจ็ดก็ยี่สิบ
เจ็ดนี่ สิบเจ็ดกับยี่สิบยี่สิบนี่เป็นหมู่ใหม่ใช่ไหมครับที่ที่จะอยู่ไปทางโน้นมานาอะไรนี่ใช่ไหม
หมู่ใหม่ นั่นแหละ นั่นแหละ นี่มาแค่นี้เลย
อ๋อ
ไหนตามตอก
ครับอันนี้ผมยังไม่ตัดนะครับเนี่ย
อ๋ออ๋อตามจอก ผมยังไม่ตัดนะครับนี่ครับผมยังไม่ตัดอ่าให้ชมดูก่อนนี่ครับผมยังไม่ตัด
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน นี่ชมดูก่อนครับผมยังไม่ตัด
ผมกำลังสีสวยเลยครับนี่ผมอยากได้สีนี้จะได้ไม่ต้องไปย้อมเนาะ
สีสวย แต่เวลาตัดนี่เขาจะตัดเป็น
จะได้ไม่ย้อม
ถ้าหัวอย่างนี้มาตัดมาแล้วเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งนะผิดไหมครับเดือนหนึ่งได้ไหมครับเดือนหนึ่งได้เดือนหนึ่งเนาะ
วันเรา ประมาณนั้นแหละครับ ถ้าผมขนาดนี้จะตัดมาแล้วเดือนหนึ่ง
ครับ ครับ
คนตัดร้อยคนก็จะมีคนตัดเจ็ดสิบคนตรงนี้
ทรงนี้คือทรงอะไรครับ
คือทรง
รองส่ง
รองทรงรองทรงผู้สูงอายุ
อ่าโอเคลองทรงผู้สูงอายุ
รองทรงสว
ลองทรงสวนะแต่ไม่ได้อยู่ในสภาใช่ไหมครับผม
ครับ รองทรงสว
ครับใช้เบอร์อะไรอาจารย์
เบอร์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 สาม
เอาเบอร์สามมา
ครับรองทรงสวใช้เบอร์สามครับ
จัดเบอร์สามก่อนเลยไล่ไปทีละเบอร์ดีกว่าเนาะจะได้ง่ายเนาะอาจารย์
ครับไล่ทีละเบอร์
อ่าเบอร์สามใส่เข้าไปเลยครับ
เพราะว่าเบอร์สามนี่เราก็เอาขนาดนี้ไปก่อนรอบหัวนะ
ครับเบอร์สามนะจะได้ง่ายขึ้นนะสำหรับคนที่หัดใหม่
อ่านะเห็นไหม ปึ๊บ
นี่ครับ
ปึ๊บ ใส่เบอร์สามไปก่อน
ครับ
คนตัดห้าสิบคนไอ้ร้อยคนจะตัดห้าสิบคน ตรงเนี้ย
ครับ
ผมวิจัยมาแล้วว่าคะแนนเราจะเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ใช่ครับองค์การองค์การ
วิจัยมาจาก องค์การยูนิเซฟหรือไง อาจารย์ นาซา
ไม่ใช่
ครับ
องค์การ barber
องค์การอ่า barber ใช่ไหมมันจะมี
ครับองค์การ barber
คนที่เขาอยู่ในองค์การ barber หรือไง
ครับถ้ามาตัดร้อยคนจะมีคนตัดแบบนี้อยู่ประมาณห้าสิบคน
มันจะมีทีมงานอยู่ในนั้นใช่ไหมหรือจะมีคนแย้งไหม
ครับมีอยู่ ก็แย้งก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมผมตัดอย่างนั้นจริงๆ
ครับคุณต้าก็แย้งมาได้นะคุณต้าจะมีไหมครับ
ครับได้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 
ต้า barber นะครับ
มีคนตัดห้าสิบคนร้อยคน
ครับ
อืม
ร้อยคนตัดแค่ห้าสิบคนเนาะ
ครับอีหมูนั่นก็เป็นรองทรงสูงรองทรงกลางรองทรงต่ำเลยครับ
อ๋อมันจะเป็นทรงอื่นไป
แต่อันนี้เขาเรียกว่ารองทรง คนผู้สูงอายุ
ครับ
พอเราใส่พอเราใส่เบอร์เบอร์สองเบอร์เบอร์สามนะนี่
ใช้เบอร์สาม อ่าครับเบอร์สามเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วก็เอาเบอร์หนึ่งเอาเบอร์หนึ่งมาเลย
เบอร์หนึ่งจัดเลยทีนี้เบอร์หนึ่งทีนี้ทีนี้เราก็ใช้เบอร์หนึ่งนะอ่าใช้เบอร์หนึ่ง
ครับครับ ครับพอพอใช้เบอร์สามไปรอบแล้วนะ
ครับ
แล้วก็เอาเบอร์หนึ่งมา
ครับ
มันก็เป็นรองทรงทันทีเลยเห็นไหมครับ
ครับ
เห็นไหมครับเป็นรองทรงแล้วนะ
อืม
ปึ๊บนะง่ายไหมล่ะ
ง่ายมากเลยครับอย่างนี้คนหัดใหม่ก็ได้ดิอย่างผมก็ตัดได้ดิอาจารย์
นี่ทีนี้เอาเอาให้มันเหมาะสมนี่ ก็ก็ลองทำให้ได้ตามที่ผมบอกนี่ด้านหลังใบหูก็เบอร์หนึ่งเหมือนกัน
ครับ ครับ
เห็นไหมครับ
ครับ
นั่นก็เป็นรองทรงแล้ว
ครับ
นี่ คำว่ารองทรงผู้สูงอายุก็จะเหนือริมใบหูกลางใบหูเนี่ยแหละครับ
ครับ
นั่นเห็นไหมครับ
อันนี้มีในสารระบบไหมครับ
อาจจะมี
รองทรงผู้สูงอายุอ่ะมันจะเป็นรองทรงกลางรองทรงสูงรองทรงต่ำอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อันนั้นอยู่ความเหมาะสมของผู้ผู้มาให้บริการ
ครับผู้ให้บริการหรือผู้บริการ
ผู้มามาให้บริการ ผู้บริการคือเรา
ผู้มารับบริการ
ครับ ผู้มารับบริการ
อ่าครับเนี่ยฟังผมก็จะไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้
ช่วยช่วยแปลให้ด้วย
ช่วยแปลด้วยแปลไทยเป็นไทยนะ
แปลไทยเป็นไทยครับผู้มาให้บริการ
ครับ
เอ้ยผู้มารับบริการ
ผู้ รับบริการเอาอาจารย์
นี่แหละครับผมงงตรงนี้แหละครับ
ผมงงงตัวเองนะยิ่งพูดไปยิ่งงงตัวเอง
งงมาก
ครับ
งงตรงไหนรู้ไหมครับ
ภาษาไทยนี่อาจารย์อ้อนได้เกรดเท่าไหร่ครับ
ได้เกรดสองครับ
ได้เกรดสองก็ตกดิอาจารย์
ครับ ไม่ไม่ไม่ตกหรอกครับ
ตกดิ
ไม่ตกไม่ตก ตัวสะกดมันไม่ไม่ชัด
ครับ ตัวสะกดไม่ชัดก็เลยไม่ตกใช่ไหม
ไม่ตกครับ ไม่ตก
เลยไม่ตก
อืม
ไหนว่าเรียนแล้วตกโรงเรียนอะไรเงี้ยอาจารย์
ตกตกหลายครั้งอะตกตกที่ส
อ๋ออาจารย์ตกโรงเรียนคือโรงเรียนเป็นร่องเป็นหลุมเป็นอะไรแล้วก็หล่นลง่มาอ๋อไม่ได้ตกแบบตกชั้นนะ
ใช หงายหงายลงมา
อ๋อหงายลงมาจากโรงเรียนที่วัดบ้านดงใหญ่ใช่ไหมครับที่เรียนอยู่
ครับ นั่นแหละครับผมก็เลยเรียกว่าตก
อ๋อก็เลยเรียกว่าตกแต่ผมก็คิดว่าอาจารย์ตก
แต่ว่าสอบสอบนี่สอบผมสอบได้
สอบได้สอบผ่านอยู่ใช่ไหม
เออสอบผ่านอยู่ครับ
สอบผ่านอยู่หรืออาจารย์เขารำคาญว่าเอ้ยผ่านไป
ไม่
อะไรอย่างงี้ไหมอาจารย์
ไม่ เขาเขาไม่รำคาญแต่เขาตีผมสองสามที
อ๋อตีเลยเนาะ
อาจจะอาจจะเห็นผมมึนมากเกินไปเลยปล่อยให้ผมออกมา
อ๋อแล้วมีการสุ่มหัวไหม
สุ่มสุ่มด้วย
มีการสุ่มหัว
อืม
สมัยก่อนได้กลัวมากเลยนะครับ
กลัวครับกลัว
ครับกลัวนะ
เพราะอาจารย์สุ่มแล้วบีบด้วยอย่างเงี้ย ครับ
ไป
ครับ
บิดบิดพุงหยกอีกหมอ
บิดพุงอีก
นั่นแหละ
แต่ก่อนมีจริงครับอันนี้
เอ้า
มีมี
แต่เขา
นี่ แหมบิดพุงหยกกระตีนบิดดินเนาะ
คุณคุณครูเขาก็อยากให้เด็กได้ดีนะนะครับผมสมัยก่อนมีการตีนะ
นั่นแหละครับ จะ จะก่อนเขาวายตีด้วยใบใบมัดทัด
ทีนี้เราถอด เราถอดเบอร์หนึ่งออกนะครับ
ใช่ไม้บรรทัดใช่
ใบบรรทัดไม่พยุงนะ
อันนี้เรื่องจริง
ถอดเบอร์หนึ่งออก
อันนี้ไม่ใช่ไม้บรรทัดอย่างงี้กันนะเนาะ
ครับ
ตอนนี้ถอดเบอร์หนึ่งออกเอาเบอร์ศูนย์มาเก็บเป็นเป็นรองทรง
ใช่ ใช่
ใบบรรทัดไม่พยุงนี่วายแบมือตีปรับนี่หมอฟันมือจะหักแล้วแล้ว
ตีปั๊บเลยเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ตีไม่ได้นะจะมีข่าวมีอะไรออกนะครับจะมีความผิดอยู่ครับ
ตีแล้วมีพิษ มีคนพิษจ่อย
แต่ก่อน
นี่
แต่ก่อนไม่มี
คือเด็กก็ได้ดีเยอะนะคนก็ได้ดีเยอะ
พอเราเบอร์สามเบอร์เบอร์หนึ่งแล้วก็มาเบอร์ศูนย์เก็บมันก็เป็นรองทรงแล้วครับ
นี่เป็นรองทรงแล้ว
เป็นแล้วครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมอาจารย์
เกือบเสร็จแล้วครับเหลืออยู่ประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์มันตรงไหนที่ยังไม่เสร็จอาจารย์
ตรงที่ไม่เสร็จคือข้างบนเราก็ใช้เป็นกรรไกรตัดกรรไกรซอย
เออกรรไกรซอยถ้าเราไม่ใช้กรรไกรเราจะทำยังไงมีวิธีอื่นไหม
เราก็มีวิธีอื่นอีกเยอะแยะ
แต่ผมว่าเอาอาจารย์ถนัดดีกว่าอาจารย์ถนัดยังไงก็บอกเขาไปอย่างนั้น
เอออันนี้นี่เราเล็มมาก่อนเล็มเบอร์หนึ่งเบอร์ศูนย์มาก่อน
อืม เราเล็มเนาะ จะมีการจุดไฟไหมอาจารย์
เบอร์ศูนย์ ไม่ทำครับเพราะว่าผู้สูงอายุต้องให้เกียรติ
<laughs> ต้องเขียนใช่ไหม
ถ้าเอาไฟจุดแล้วแกก็จะวิ่งแกจะไปไม่ให้เราตัด
เอ่อปกติอาจารย์เคยจุดไฟนะที่บ้านศาลา
เคยเคยเคยแต่ไม่ทำหรอกครับ
ไม่ทำนะ
มันแปลกเกินไป
<laughs> มันแปลกประหลาดทรงที่แปลก
ครับ ครับ
ใช้จุดไฟ
ทีนี้เรามาทีนี้เรามาดูฝั่งนี้ครับฝั่ง
ครับเอามาดูฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
นี่เบอร์สามเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์ศูนย์เก็บ
ครับ
ดูนะครับ
เบอร์ศูนย์เก็บนะครับ
ปึ๊บนี่ ทีนี้ด้านบนเราก็ให้ดูเหมาะสมว่าสองข้างนี่เท่ากันหรือไม่ก็เอาหวีโต้หวีใหญ่มา
ครับ เอาหวีโต้มา
ครับหวีโต้หวีใหญ่มา
แล้วก็กรรไกรเนาะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องกรรไกรอ่ะ
ปาดข้างก่อนปาดข้างก่อนเพื่อจะให้ดูว่าส่วนไหนที่
อ๋ออันนี้ปาดอันนี้ปาด
ส่วนไหนที่ไม่ดี
ปาดแบบขนมเปียกปูนไหมอาจารย์
ครับปาดแบบเดียวกันตรงไหนที่เห็นเป็นเหลี่ยมอย่างนี้เราก็ปาดออกนิดนึง
อ่าแบบเดียวกัน อ่าเราเห็นเหลี่ยมเราปาดออกมาเลยนะ
ครับปาดแต่งแต่งเขาเรียกตบแต่ง
ตกแต่งเหมือนกับฉาบปูนฉาบอะไรอย่างเงี้ยนะเนาะเอออ่าฉาบปูนว่ากันง่ายๆ
อ่าเดียวกันอันเดียวกัน ครับนี่ตกแต่งให้มันกลมกลืนกับ
อันนี้บอกหัวคนเป็นปูนเลยไงอาจารย์
ส่วนเบอร์ ก็คิดอย่างนั้น
<laughs> แล้วนายแบบจะคิดยังไงนายแบบขำแล้วนะครับผม
นายแบบก็ขำนะ
นายแบบก็ขำนะ
นี่ครับตรงนี้อย่างสมมติตรงนี้มันสูงไงดูนะ
อาจารย์นั้นต้องขอโทษนะเนี่ยไม่มีเจตนานะครับเนี่ย
เป็นช่างที่ดีต้องขออยู่แล้ว
<laughs> ช่างที่ดีต้องขอโทษนะครับ
ถ้าช่างที่เร็วก็เอามีดเอาขวานฟันลงไป
ครับเพราะพูดจริงๆอ่ะอาชีพของช่างตัดผมเนี่ยเป็นอาชีพอาชีพที่ต้องให้เกียรติ
ต้องให้เกียรติ ครับ
เพราะไปจับอยู่ที่หัวนะ
ครับ
บางคนเนี่ยไม่ยอมก้มหัวให้ใครเลยนะเป็นนักเลงใหญ่ๆอ่ะ
เออก้มให้แต่ช่าง
ถ้ามาอยู่ช่างตัดผมก็ต้องยอมแหละครับ
ให้ ครับ
ช่างตัดผมใช้มือสุ่มด้วยนะ
ทุกอย่าง
ใช้มือสุ่มไหมอาจารย์นนท์
ครับทุกอย่าง
ผมก็เลยคิดถึงสมัยก่อนเรียนนะครับ
ครับสมัยนั้นแหละครับ
ที่มีอาจารย์ก็สุ่มเขาเลยแต่เด็กก็ได้ดีเยอะนะไม่ว่าครูหรอกครับไม่ว่าครู
ทีนี้เราก็มายืนดูข้างหน้าเนี่ยตรงไหนไม่ดีเราก็ปาดอย่างนี้แล้วก็ดันขึ้นไปนี่เห็นไหมครับ
ครูท่านอยากสอนให้ได้ดี ตรงไหนไม่ดีเขาเป็นเลวไหมอาจารย์
ก็
อ่า
ช่างอ่ะเร็ว
ใช่เลวนะตรงไหนไม่ดีก็เลวใช่ไหมตรงไหนไม่เลวก็ดี
เละเร็ว ต้องดี
อ่าใช่
แต่ดูนะครับ
ผมนี่กำกลัวเรื่องเรื่องภาษานี่แหละครับ
โอ้มันยากครับภาษาเนี่ย
ครับภาษานี่มันดิ้นได้
มันดิ้นได้ครับ
มันดิ้นได้เราจะพูดยังไงก็พูดอยู่ที่ปากคน
แต่ตอนแรกผมก็ว่าตอนแรกผมก็ว่าแม่ไม้น่ะที่ไหนได้ผัวทิ้ง
เอ่
แม่ห้างว่ะ
อ เอ่อ
ภาษาไทยภาษาไทย
ภาษาไทยว่าจะเป็นแม่ไม้หรือแม่ห้าง
ก็ยังไม่รู้
อาจารย์
แม่ไม้นี่ผัวตาย
อ่าแม่ไม้ผัวตายอ่านี่ชัดเจนนี่อันนี้ต้องอย่างนี้
เออ เออ นั่นแหละแม่ไม้ผัวตาย
ครับถ้าแม่ห้างล่ะครับ
เออ แม่ห้างผัวทิ้ง
ผัวทิ้งโอเคมันต่างกันตรงนี้นะ
ทีนี้ไฮโซห้างเหรอครับ
เนี่ย
มันมันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ไม่เหมือนกันนะ
ไฮโซห้างไฮโซห้างเป็นยังไง
ไฮโซห้างไม่รู้ละ
รวยแล้วก็ไม่มีผัวนี่เป็นยังไง
ไฮโซห้าง
รวยไม่มีผัว
ถ้าห้างล่ะ
ถ้าห้าง
ห้างบางลำพูอย่างงี้ห้าง
เออใหญ่มาก
ใหญ่ๆห้างโลตัสห้างบิ๊กซีอย่างเงี้ย
ใหญ่มาก ใช่ใหญ่มากเลย
ทำไมเขาเรียกเป็นห้างล่ะ
เพราะว่าสรรพสินค้าเยอะ
แต่ทำไมคนทำไมเรียกเอ้ยไอ้ขี้ห้างอย่างเงี้ย
เออนี่ภาษาไทยมันเรียนยาก
ภาษาไทยอ่าขี้ห้าง
มันเรียนยาก
มันกลายเป็นห้างอีกแต่เวลาห้างใหญ่เนี่ยเขาเรียกว่าห้างนี่โอเคอ้าวมาเจออีกแล้วครับ
เออ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออว่าดิ
ท่านอบตครับท่านอบตมาอีกแล้ววันนี้จะได้จับหัวท่านอบตแล้วนะ
ไม่ใช่จับหัวเพราะว่าไอ้สันดานใส่แว่นดำว่า
<laughs> ใส่แว่นดำอีก
มันทำให้ไม่เห็นประชาชน
ท่านอบตท่านอบต
ไม่เห็นประชาชน
ท่านอบตไปทุกงานเลยครับงานแข่งเรืองานบุญกฐินผ้าป่า
กลับไปทุกงาน
เป็นคนของสังคมเนาะเราต้องไปเราต้องไปดีดีมากเลยครับ
ต้องไป
ดีมากเลย อาจารย์อ้อนใช่เป็นคนของสังคมนะตอนนี้อาจารย์อ้อนอาจารย์อ้อนก็ไม่ยอมไป
ไม่ไป
นอนหลับทับสิทธิ์ตลอดเลยอาจารย์อ้อน
ทับสิตลอดผมไม่ไปครับ
แต่อาจารย์อ้อนก็ทำบุญหลบไปนะ
ผมขอแนะนำ
อาจารย์อ้อนหลบแล้วก็ใส่ซองแล้วก็ไปทำบุญเหมือนกัน
แล้วผมขอแนะนำมีดโกน
อ่ะแนะนำของดีอ่ะ
Gillette London Bridge แบรนด์จากอเมริกากล่องสีส้ม
กล่องสีส้ม
ร้อยใบเท่ากับราคาร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบบาท
บอกบอกว่าใช้ดีไหมเอาเล่าเล่าเล่าการใช้แล้วมันคมมันยังไง
ใช้ดีมาก เล่าให้ฟังการใช้นี่ดีมาก
มันละเอียดมันคม
ดูทำให้ดู ทำให้ดูว่าดีขนาด
อ่ะทำให้ดูเลยดีกว่าอ่ะอ่ะทำให้ดู
ทำให้ดูว่าดีคือหนึ่ง
ครับ
ดึงมาแล้วแขกไม่เจ็บแต่คนที่ไปครั้งที่แล้วเนี่ยมีบาดแผลเพราะเขากระดกตีนมาโดนตีนผมแต่อันนี้เราต้องดึงเบาๆเพราะเรามีความจำแล้ว
อืม อ่าพวกมีดนี่จะต้อง
ต้องระวัง
ระมัดระวังนะครับมีดนี่ที่ผมไม่ตัดผมเพราะเรื่องมีดนี่แหละเพราะผมไม่เก่ง
ครับระมัดระวัง ดึงเบาๆดึงเบาๆปื๊ดแล้วก็เอียงมาดูทางหลัง
ผมตัดได้อย่างเดียว <laughs> แต่เรื่องมีดผมกลัวมาก
ครับนี่ดูนะครับแล้วก็
มันจะยากเพราะคมมาก
ตรงไหนไม่ดีแล้วก็ดึงอย่างนี้เบาๆเบาใช่ก็มีส่วน
ตรงไหนไม่ดีก็เลวใช่ไหมท่านอบต ตรงไหน <laughs> ไม่ดีก็เลว
มีส่วนมีส่วน
โดยเฉพาะไอ้คน
ใช่
อืมไม่เป็นไรครับ
แล้วเวลาจับนี่ชอบจับตีนนะจับตีนผม
ตีนผม
จริงๆอ่ะมันต้องพูดยังไงท่านอบต ต้องจับเท้าผมใช่ไหมจะบอกจับตีนนี่มันโหพูดคำแรงมากเลยนะอาจารย์อ้อน
ไม่แรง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 
นี่แหละผมก็เริ่มวีบแล้วนะเนี่ยวีบแล้วนะอาจารย์อ้อน
ขอขอขอแย้งคนพูดนิดนึง
ขอแย้งแล้วนะ
คำว่าตีนเป็นภาษาปาก
อ่าตีน
คำว่าเท้าเป็นภาษาเขียนคำอ่านอ่านว่า
ใช่ ไม่ถ้าเกิดลูกแห่เขาจะเรียกอะไร
ตีนแหเหมือนกัน
ตีนแห่ก็ไม่เรียกเท้าแห่ไงอาจารย์
ไม่เรียกเท้าแหไม่เรียก
ถ้าเรียกเท้าแห่นี่คือไม่ได้เรื่องเลยนะไม่รู้เรื่อง
มันมันคนละอย่าง
แล้วคนละอย่างอ๋ออ๋อ
นามธรรมนามธรรม
มันมันคนละประเภท
เออภาษาเรานี่มันก็แปลกนะ
แปลกครับแปลก
มันแปลกนะอาจารย์อ้อน
แปลกอยู่ตรงที่ว่า
ทำไมมันมันไม่หมายถึงว่าถ้าเขาเรียกตีนเนี่ยจริงๆ
มันเป็น
จริงๆมันน่าจะไม่สุภาพใช่ไหมท่าน แต่นี่กับตีนตีนแห่นี่กับสุภาพแต่ถ้าไปพูดเท้าแห่ไม่สุภาพ
ไม่สุภาพเหมือนกันตีนผมก็
<laughs> ไม่ มันจะไม่รู้เลย
พอพอตะบานเฮไปเออ
เหมือนกัน
ใช่
เออติดตีนติดตีนกดตีนกดตีน
พี่ตีนพี่ตีน
เออกดตีนก็ตีนงี้เลย
เอาไปละ
อืม
เออกดตีนเฮ
ทำไมไม่บอกว่ากดเท้ากดเท้า
แต่แต่
<laughs> ถ้าบอกกดเท้ามันจะได้ไหมเนี่ย
ต้องต้องแย้งไปนิดนึงเวลา
มันคนละภาษา
ครับ ครับ
เวลาอยู่ในห้องบอกกดตูดใช่ไหมบอกกดตีนน่ะ
ตีน อาจารย์นั่นมาไงอีกแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
ทีมงานมีนะรับจ้างตื้มมี
ทรงทรงผมนี่เสร็จแล้วมีดโกนก็แนะนำแล้วครับเสร็จแล้วสวัสดีครับ
อ่ะ อ่ามีคนแนะนำแล้วเอารีวิวก่อนอาจารย์นอนรีวิวก่อนเนี่ยอ่าเสร็จแล้วก็ให้เขาดูบ้างดิ
รีวิวดูว่าเสร็จแล้วเนี่ยลองทรงคนแก่ ลองลองทรงผู้สูงอายุ
จะโม้อย่างเดียวเลยมีแต่น้ำ
ลองทรงผู้สูงอายุคือหมายความว่า
มีแต่น้ำไม่มีเนื้อเลยนะอาจารย์นอน
ทรงเนี้ยคนร้อยคนเขาจะมาตัดห้าสิบคน
อาจารย์นอนบอกรำคาญเลย
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
อาจารย์อาจารย์
เอาหนวดเอา
โอ้
โกนหนวดเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
รำคาญแล้ว เสร็จแล้วครับตอนนี้เสร็จแล้วอาจารย์อ้อนโอเคขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับในแบบครับสวัสดี
ปัตเตอร์เลียนผมจะ ปัตเตอร์มาอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับก่อน
ครับ สวัสดีครับ อาจารย์อ้อนกันงานและสวัสดีครับนายแบบ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับเนี่ยนายแบบรูปหล่อเลยครับเนี่ย
ดูนะครับนายแบบผมยังไม่ตัดนะ
ผมยังไม่ตัดเนี่ย
อันนี้ผมยังไม่ตัด
เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วนายแบบ
ม สี่
มสี่เนาะโอ้โตนะครับ สูงมากเลยครับ เด็กสมัยนี้สูงหุ่นดีเลยครับนี่ครับ เรียนอยู่ม
เอาทรงแบบยังไงครับ
ทรงอะไรครับ
ลองทรงต่ำแต่ว่าข้างบนให้สั้นลงหน่อยเนาะ
ข้างข้างบนสั้นลงหน่อยอาจารย์ใช้อะไรครับ ใช้อะไร
มีครับเดี๋ยวให้ผมคิดก่อน
อ่าเบอร์อ่า อาจารย์ลองคิด ตอนนี้ต้องคิดแล้ว
ให้คิดก่อนให้คิดก่อนคิดก่อนทำ
ครับ ต้องคิดวางแผนก่อน
ครับคิดวางแผนก่อนเบอร์เก้าเป็นรองทรงต่ำสั้นแต่ข้างข้างล่างเป็นรองทรงต่ำ
ครับ ครับ
แต่ด้านบนนี่เราใช้เบอร์เก้าเลยนะครับเนี่ย
ตอนแรกก็ใช้เบอร์เก้าใส่ข้างบนก่อนเลยเนาะอ่า
ครับใส่ข้างบนก่อนเลยครับเดี๋ยวก่อนนะครับให้ใส่ก่อนนี่เห็นไหมครับ
อ่า ใส่เรียบร้อยแล้วครับ
พอใส่เบอร์เก้าเสร็จก็ทำอย่างนี้
ครับ
ถ่ายตรงๆเลยให้มันเห็นชัดๆเลย
อ่าตรงๆเลยครับ อ่า ตรงๆเลย
หาระนาบให้เขาก็ได้หาหาสิ่งที่มันต้องได้ความยาวข้างบนสองนิ้วถึงสามนิ้วครึ่ง
ครับ ครับ
จำไว้
โอ้ง่ายๆเลยนะอันนี้
ก็นี่คือวิธีกำความง่ายของมันครับ
ครับ วิธี
เบาๆมือหน่อยนะเบาๆมือนะไม่ต้องไม่ต้อง
อันนี้วิธีกรรมวิธีเวรนะนะอาจารย์อ้อน
ไม่ต้องลงหนักถึงติดหนังนะ
ครับไม่ต้องลงหนักเบาๆไปนะ
เบาๆฉาบดูก่อน
เบาๆครับ
นี่ฉาบดูอย่างนี้นี่สมมุติว่าตรงไหนมันหนามันจะ
วัยรุ่นเขาจะเครียดกับอาจารย์อ้อนไหมนี่
ไม่เครียดไม่เครียดครับเพราะว่า
ไม่เครียดนะสบายๆนะ
เขามั่นใจแล้วเขายังมาตัดครับ
สบายๆครับก็ต้องมั่นใจเนาะ
ครับนี่เราก็ตัดอย่างนี้เบาๆนะนี่
ครับ
เบาอย่างนี้คำคำสั่งคือลองทรงต่ำ
ครับ
ข้างบนสั้นนิดหน่อย
ครับ
นี่เห็นไหมครับมือต่อต่อลงเงี้ย
อันนี้ต้องแตะไว้นิดนึงนะตรงนี้ต้องแตะ
เงยขึ้นนิดนึงเอออย่างนั้นเห็นไหมมันจะเข้าทรง
ครับ
ตรงนี้มันสูงหน่อยนึงเราก็วางมือเข้าไปเลย
ครับ เบอร์เก้านะ นี่ยังอยู่เบอร์เก้าอยู่
เบอร์เก้านะเบอร์เก้านะครับเนี่ย
ครับใช้เบอร์เก้าไปเลย
ให้เบอร์เก้าทั้ง
ถ้าไม่มีเบอร์เก้าก็เบอร์แปดก็ได้ประมาณเดียวกันนะเนาะ
ประมาณเดียวกัน
ประมาณเดียวกันแปดเก้า
ถ้าเขาบอกว่าสั้นกว่านี้หน่อยก็เบอร์ สิบเอเบอร์เจ็ด
เจ็ดอ่า
เนี่ยดูนะฮะเนี่ยเบาๆ
ครับ
เห็นไหมครับ เบาๆเบอร์เก้าแหละเนี่ย
ครับเบอร์เก้าแล้วถูกต้องแล้วส่วนมากจะเป็นเบอร์เก้า
เนี่ย เนี่ย
อย่างนี้จะบอกว่าลองทรง ลองทรงต่ำเบอร์เก้าได้ไหมครับ
ไปบอกตามเขาก็ไม่ได้เพราะเราบอกว่ารองทรงต่ำก็คือต่ำแต่ข้างบนมันสั้น
ครับ
เท่านั้นเองบางคนก็อาจจะเอายาวจนขนาดเป็นสี่นิ้วก็ได้
อืม เอาแล้วแต่เนาะ
แล้วแต่เขาจะเอา
แล้วแต่จะสั่งแล้วแต่จะเอายาวเอาสั้น
ถ้าสมมุติสมมุติว่าเขาสั่งสี่นิ้ว
อืม
ดูนะครับ ว่าจะทำยังไง
ถ้าสั่งสี่นิ้ว
เออเขาสั่งสี่นิ้ว
อาจจะมีให้ดูด้วยใช่ไหม
สี่นิ้วก็นิ้วมือเราเนี่ยแหละ
อ๋ออ๋ออย่างนี้เลยใช่ไหม
นี่สี่นิ้วครับนี่เห็นไหมครับ
โอ้พอแล้วครับอาจารย์เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้
นี่ครับ
ถ้าสี่นิ้วอ่ะ
คือเขาจะพูดไปเรื่อยเราก็ทำให้ดูครับว่าทำได้ทุกอย่างนะเห็นไหมครับ
อ๋อ อืม อย่างนี้ก็ได้
คำว่าสี่นิ้วนี่ก็คือเอามือเรานี่แหละ
มันง่ายไปหรือเปล่าอาจารย์เนี่ยใช้มือเลย
มันก็เหมือนหวีครับนี่มือเรานี่ก็เหมือน
มือเราคือเหมือนหวีนะ
มันก็เหมือนฟันหวี
เหมือนคลาดเหมือนหวีอะไรเงี้ย
มันจะเหมือนคาดหรือมันจะเหมือนแมคโครตัวฟันเบอร์เก้านี่ก็เหมือนกัน
อ่า นายแบบก็จะเริ่มไม่มั่นใจแล้วนะต้องระวังอ่า
เห็นไหมครับทำไมจะไม่มั่นใจไม่มั่นใจมันอยู่กับคนพูด
ครับ
แต่พอตัดเสร็จเดี๋ยวค่อยดูตอนมันเสร็จสิครับ
อ๋อ โอเคอย่างนั้นตามตามอาจารย์อ้อน
ตอนนี้มันยังไม่เสร็จ อ่า
โอเคเบอร์เก้าผมไม่เถียงละไม่เถียงอาจารย์อ้อนแล้วเดี๋ยวโดนตืบ
ตอนนี้มันยังไม่เสร็จ ไม่ทืบ
เดี๋ <laughs> ยวโดนตืบ
ไม่ทืบ
คนรับจ้างตืบไปอยู่ด้วยครับไม่เป็นไรวันนี้
ไม่มีไม่มี อยู่ในยุ่ง
อ๋อยุ่งใช่ไหมเรียกได้
เรียกได้คน
เรียกได้นะครับมีรับจ้างตืบด้วยว้าย
อยู่ในยุ่งอยู่ในยุ่ง
ไม่เอาแล้วครับอย่างนั้นไม่เถียง
เห็นไหมเสร็จแล้ว
โอเคงดงามงดงาม
ทีนี้ดูตอนต่ำตรงนี้นะ
ครับ
เราเรากันไว้ว่าเอาเบอร์เก้าเอาเบอร์เก้าสวนขึ้นนิดนึง
ใช้เบอร์อะไร กันไว้ใช่ไหมอ่า
กันไว้เพื่อไม่ให้มันสั้นมาก
โอเค
สวนขึ้นนิดนึงอย่างนี้นี่
เบอร์เก้า
นี่เห็นไหมครับใช้เบอร์เก้าอย่างเดียว
อืม
นี่ ลองทรงต่ำนี่เห็นไหมครับ
มันอะไรมันจะง่ายขนาดนั้นนะครับไม่มีการเปลี่ยนการอะไรเลยครับเบอร์เก้าอย่างเดียวอ่าดูข้างหลัง
เอาดูข้างหลังที่นี่ข้างหลังข้างหลังดูข้างหลัง สมมติว่าเราเอาเบอร์เก้าสวนลงใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ถ้าเราอยากให้มันสวยเราก็เอานี่กันไว้ไม่ให้มันสั้นมาก
อืมเอาเบอร์เก้าเช่นเดิม
อืม อืมเช่นเดิม
มันขี้เกียจเปลี่ยนหรืออะไรครับอาจารย์อ้อนหรือมันได้อยู่
ถ้าเปลี่ยนนั้นมันก็หลายคำพูดมันมาเรื่อยมันมันเพิ่มมามันเพิ่มมา
อ๋ออ๋อมันมาเรื่อยเนาะไม่เป็นไรนะครับผม
นั่นดูเห็นไหม
อย่าตื้บผมนะอาจารย์อ้อน
เห็นไหม ไม่ทืบไม่ทืบไม่ทืบ
คนรับจ้างตื้บไม่อยู่ด้วย
นี่เห็นไหมทีนี้เอาให้เขาบอกว่าลองทรงต่ำแต่ให้มันสั้นลงนิดเดียวทรงเดียวนี่แหละ
ครับ ครับ
เราต้องทำแบบนี้นี่ขวนสวนขึ้นกับสวนลงเนี่ย
สวนกระแสหรือเปล่าเหมือนปลาว่ายน้ำทวนกันหรือเปล่าอ่าแบบเดียวกันนะนะ
เออแบบเดียวกันแบบเดียวกันแบบปลาแซลมอนอ่ะเวลาจะไข่
อ่าเวลาจะไข่ต้องทวนน้ำอะไรเงี้ย
ส่วนน้ำส่วนน้ำสวนเข้าไป
ตัวไหนที่ทวนน้ำไปไม่ได้มันก็ไม่ได้ไข่นะ
มันก็โดนหมีกิน
อ๋อมันจะโดนหมีกินอ๋อ <laughs> จะเป็นงั้นเนาะชีวิตของแต่ละชีวิตก็อย่างนั้นนะครับผม
ชีวิตของแต่ละอย่าง ครับมาดูมาดูฝั่งนี้นะครับ
อ่าครับยังอยู่ที่เก้าอ่า
นี่ดูนะครับ
ยังอยู่ที่เก้ายังอยู่ที่เก้า
เออ ครับ ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา
มาหลายรอบแล้วใช่ไหมคนนี้
มันมาวันอาทิตย์เว้ยเนาะ
อืม
นี่อย่างนี้ดูนะครับเบอร์เก้านะครับยังไม่ทิ้งเบอร์เก้านี่
อ่ายังไม่ทิ้งเบอร์เก้า
สวนลงมาสวนลงมา
โอเค
แล้วก็สวนขึ้น
ครับ แล้วเบอร์ไหนต่อทีนี้
สวนลงมาเดินสวนขึ้น คำว่าลองทรงต่ำเมื่อกี้เราตัดผู้สูงอายุให้ดูคราวนี้เอาเบอร์หนึ่งใส่
อ่าเบอร์หนึ่งเลย เบอร์หนึ่งมาเปลี่ยนเบอร์หนึ่งเนาะอาจารย์
เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งมา
เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งมานะครับ
แล้วก็มากระตุกขึ้นนิดเดียวไม่ให้สูง
อืม
แค่นี้เห็นไหมครับ
อืมกระตุกอย่างนี้เลยนะ
ครับกระตุกคือหมายความว่าแฟกแฟกแฟก
แควกขึ้นมา บางคนเขาบอกว่าตัดตรงๆเลยได้ไหมเรื่องอะไรเงี้ยหรือมันต้องเหินนิดนึง
ไหนตรงก็ ตรงก็แหว่งเลยครับ
ตรงแหว่งนะต้องเหินนะ
เออลองดูตัวไม่ใช่ลองทำดูว่ะเออลอง
อ่าไม่ไม่ไม่อันนี้ถามดูเฉยๆถามดูเฉยๆมันต้องแควกแควกแควกขึ้นนิดนึงนะครับ
ให้เขาดูให้เขาดูให้เขาดู ให้ให้ทำท่าตรงไป เพื่อจะดิ้นพวงมาลัยของปัตเตอร์เลียน
อ่าเหมือนการเลี้ยงพวงมาลัยอย่างนั้นคนขับรถไม่เป็นนี่หมดสิทธิ์เลยเนาะ
ได้เข้าป่าเข้าดง
<laughs> ได้อยู่ใช่ไหม
เข้าป่า
ได้อยู่นะครับ
เข้าป่าเข้าดง
กลัวจะหมดสิทธิ์ที่จะ
นี่ลองทรงต่ำทำงี้ดูนะฮะนี่
ครับ
อันนี้คือวิธีใช้เบอร์หนึ่ง
ครับ
นี่ดูนะครับ
อืม
คำว่าต่ำคือไม่สูงนั่นแหละครับ
สูงคือไม่ต่ำต่ำคือไม่สูง
มันก็ต้องดุลวินิจตรงนั้นอย่างเดียว
อย่างนั้นมันก็จะมีสูงต่ำแล้วสิบเอ็ดไฮโลสิอาจารย์
อันนั้นเป็นการละเล่น
<laughs> การละเล่นเนาะอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมอาจารย์
การละเล่น ไม่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ผมก็เผลอตัวไปเป็นสิบเอ็ดไฮโล
มันเป็นการละเล่น
อ๋อเป็นการเล่นของอาจารย์อ้อนนี่ไม่เล่นใช่ไหม
อันนี้เอาจริงครับ
อ่าไม่เล่นนะครับของจริงอ่าด้านนี้
เออเอาจริง นี่ดูดูนะ
ด้านนี้อ่า
เบอร์หนึ่งนิดๆกระปุกขึ้นแบบนี้กระปุกกระปุกขึ้นไปอย่างเงี้ย
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ตรงนี้จะสำคัญนะครับตรงนี้จะสำคัญ
นี่เบอร์หนึ่ง ทีนี้พอเบอร์หนึ่งวางถอดเบอร์หนึ่งออก
ถอดแล้วใช่ไหมครับ
ยังถอดดูเฉยๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วไปวางต่างที่ต่างทางก็จะหายอีก
แล้วก็เอาหวีนี่ช้อนเอานิดนึงเช่นข้างหูมันไม่สวยอย่างเงี้ยนี่
อ่าหวีช้อน อืมแซะงี้นะนิดนึง
ถอดเบอร์หนึ่งถอดเบอร์หนึ่งออกเก็บนิดนึง
เก็บนิดเดียวนะไม่ต้องเยอะนะครับ
ถ้าถ้าสูงมันจะสูงเลย
อ่านิดเดียวนะครับนิดเดียวอันนี้หมายถึงเก็บขอบเก็บอะไรเฉยๆนะครับ
ครับ เก็บขอบอย่างนี้นี่เก็บขอบนี่
เพราะมันมีโมเดลอยู่แล้วเนาะ
ทีนี้ฝั่งนี้ก็ เออทีนี้ถ้าฝั่งนี้จะให้เส้นมันตรงเราเราก็วางวางมือลงไปอย่างนี้ถ้าถ้ามีตัวตีเส้นก็เอาตัวตีเส้นลง
โมเดล มีตัวตีเส้นแล้วก็ใช้ตัวตีเส้นถ้าไม่มีแล้วก็ใช้ตัวนี้
ครับ ครับแล้วก็กันเหลี่ยมก็ทำอย่างนี้
อ่าอันนี้เด็กวัยรุ่นต้องเป็นการเหลี่ยมอย่างเดียวนะ
อ่าเด็กวัยรุ่นเนี่ย
เพราะเขาจะเป็นทรงตัว L ตัวเลิฟ
ก็เออเออแล้วแต่เขาจะทำ
ครับ
นี่ให้มันเข้ากับทรงรองทรงต่ำ
อืม
ใครจะเถียงยังไงมาก็ขอบคุณครับอย่างเดียวครับ
ขอบคุณครับ
เพราะผมทำได้อย่างนี้นะครับถ้าดีกว่านี้
อันนี้เป็นเป็นแนวของอาจารย์อ้อนนะคนอื่นเขาอาจจะทำแบบอื่นก็ได้ใช่ไหม
ถ้าจะทำให้มันขาวขึ้นไปกว่านี้ก็ปรับ ศูนย์จุดห้า กระตุกแต่เราไม่ทำเราไม่ทำอืม
อ๋อไม่ต้องครับไม่ต้องครับ ในแบบเขาไม่เอา
อืม
ในแบบเขาไม่เอา
แล้วก็ตีเส้นให้เขาอย่างนี้
อ่า โอเคแล้ว
แล้วมาดูฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันเนี่ย
เช่นเดียวกันนะครับฝั่ง
เบอร์หนึ่งใส่นิดนึงดูนะ
อ่า ต้องใส่เบอร์หนึ่งเนาะ
อ่าทุกครั้งเราเบอร์หนึ่ง
อ่าเบอร์หนึ่งใส่นะครับทีนี้ก็ใส่เบอร์หนึ่งเพื่อความมั่นใจเนาะ
อ่า เบอร์หนึ่งใส่เพื่อความมั่นใจ
เพื่อความมั่นใจ
จิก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 นิดนึงอย่างนี้
ถ้าคนที่ยังไม่มั่นใจเราก็ใช้เบอร์หนึ่งก่อน
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนี่มันจะป้องกันไม่ให้ไม่ให้แหว่งไม่ให้อะไร
ไม่ให้แหว่งเพราะถ้าล้นๆไปเลยเกิดแหว่งแล้วแก้ไม่ได้นะอาจารย์
ใช่ครับตอนนี้ต้องป้องกันไว้ก่อน
ครับจะแก้ไม่ได้เลย
ครับ
จะกลายเป็นทรงอื่นอีกแหละนะ
ครับแก้ได้ตอนอาบน้ำแต่ตอนนี้ไม่แก้แล้วครับ
เออตอนนี้แก้ไม่ได้
ครับ
บางคนก็อาบน้ำเขาไม่แก้ก็มีอาจารย์ก็อาบทั้งชุดก็มีนะ
ว่ายน้ำ
อ่าใช่ชุดว่ายน้ำเนาะอาจารย์อาจารย์บอกจะไปแก้
ฟินสไตล์เขาเรียกฟินสไตล์ว่ายน้ำฟินสไตล์ทีนี้เราถอดเบอร์หนึ่งออก
อ่าถอดเบอร์หนึ่งออก
ทีนี้เอากรรไกรเอ
ก็เล็มอ่ะเล็ม
เอาวีมาเล็มอย่างนี้นี่
เล็มนิดนึง
ไม่ให้มันห่างไปถึงเส้นน่ะเนาะ
ครับนิดเดียว
นี่อย่างนี้เขาเรียกรองทรงต่
อันนี้วาดเป็นมิลลิเมตรนะ
ำค่าเป็นมิลเนี่ย
เล็กๆเป็นมิลลิเมตร นิดนึงนิดนึงอะไรเงี้ยเนาะ
คือ อย่างนี้โค้ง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 ไปอย่างนี้
ครับ
ถ้าเขานั่งเฉยก็ดีถ้าเขาไม่นั่งเฉยก็ยุงกัดขาเขาแหละ
อืมครับก็โอเคนะเนี่ย
อืม อืม
โอเค
ทีนี้ก็แต่งจรให้เสมอแต่งจรให้เสมอ
แต่งครับแต่ง แต่งหลังแต่งอะไร
เสร็จแล้วด้านบนด้านบนมันก็สั้นจริงๆสั้นอย่างที่เราบอกนะอย่างนี้เราก็ ถ้าเราจะให้มัน slope ให้มันสวยโดยตาที่เรามองเห็นเนี่ย
ครับ
แล้วก็เอาเอาหวีนี่ดันขึ้นไปอย่างนี้นิดนึง
อืม
เห็นไหมครับ
ดันขึ้นไปนิดนึงแล้วยกขึ้นมาปลาย
แล้วผมคนแล้วผมคนเราบางทีใส่หมวกมา
อ่า
เราจะไปดันให้เสมอตรงที่สายหมวกรัด
ครับ โอเค
เราต้องเผื่อไว้ด้วย
ครับโอเค
ครับตอนนี้มันเสร็จแล้วครับนี่ ดูนะครับที่ยังไม่ตัดกับตัดนี่ต่างกันนะ
แนะนำ โอเคเยี่ยมเลยครับ
นี่เสร็จแล้วเหลือแต่การแนะนำมีดโกนครับ
อ่าแนะนำหน่อยครับแนะนำหน่อย
ครับมีดโกนกับ Gillette นี่ผมผมต้องจำให้ได้เลย
ทีนี้ก็ใช้มีดโกนนะครับผม
ใบมีดโกน
Gillette London Bridge กล่องสี
Gillette London Bridge กล่องสีส้ม
ส้ม แล้วก็มีโฟม
มีโฟมโกนหนวด
ครับกระป๋องสีส้มด้วยครับราคาไม่แพงครับร้อยใบในร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบ
ครับ ร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบ
ครับหาซื้อได้ตามร้าน
อุปกรณ์เสริมสวยและมีลายอยู่ด้านล่าง
อุปกรณ์เสริมสวยทั่วไปและแม่ลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับ
ครับ
ครับลองเลยครับวัสดุดีมากเลยครับ
ลองเลย ดูวิธีกัน
อ่า อย่างนี้ก็สำคัญอยู่นะ
อันนี้อันนี้เป็นรูปอันนี้เป็นรูปตัว เอส นะครับ
ครับอ่า
ไม่เอาตัว แอล ดูนะครับ พอรอยตาม
อันนี้ต้องเป็นตัวเอสนะตามรอยตีนผม
ตีนผมเดิมเขา เห็นไหมครับวางมือเบาๆเห็นไหมครับ
ถ้าทรงนี้จะทำ L ไม่ได้นะ
จอนยาว
L ไม่ได้
ไม่ได้เพราะขมับเขาลึก
ครับ L ไม่ได้
คนขมับลึก
ครับ
ถ้าเป็นตัว L ก็กันยากเหมือนของสนิทอ่ะ
ครับ สนิทชั้นดีครับคนอยากเลิกเหล้า
สนิทชั้นดีคนอยากเลือกเรากันยากตรงนั้น
ครับ
นี่ดูโค้งจะทำงี้แค่แค่แค่เพื่อจะให้มีดมีดเขาเบามากมีดเขาคมมากดูไหมครับเบา
อืม นี่คม นี่ก็คม
ต้องทำมือเบาถ้าตรงไหนไม่ดีแล้วก็
ครับ
ขนอ่อนนี่เราดึงยาวๆเลยดึงนี้นี่
อ๋อดึงยาวๆมา
ช้าๆดูช้าๆนะ
ครับ
ปึ๊บ ปึ๊บแล้วหันมาดูข้างหลัง
ครับ
ตรงขนอ่อนนี่เอาออกให้หมดนี่ดูนะฮะ
ข้างหลังครูด
วางวางมือวางมือลงแล้วคูดเอาเอาเอาขนอ่อนออกให้หมด
อืม ต้องมีแยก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 เหมือนเลี้ยงพวงมาลัยใช่ไหม
ใช่ถ้าเราไม่แยกแยะมันจะติดหนังไงติดจึกเลยติดจึกเลยแล้วบาดฮะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ถ้าวางมีดไปถ้าไม่ดิ้นเนี่ยมันจะติดเลย
อ๋อนี่เป็นหลักการเนาะ
คล้ายๆกับวิธีการที่เราทำอย่างนั้น
ผมก็กลัวที่ผมจะมาหัดตัดผมเนี่ยผมก็จะกลัวตัวเนี้ย
กลัวก็ต้องฝึกมันอยู่การฝึกซ้อมเหมือนกีตาร์
เรื่องมีโกน อยู่ที่การฝึกใช่ใช่
เหมือนดีดกีตาร์
มันไม่เหมือนกีตาร์มันไม่บาดเนี่ย
ไม่บาดแต่มันแก้งแก้งฟังเสียงมัน
อ่า
ถ้าเสียงมันลื่นแสดงว่ามีดไป
เป็นไปได้เอาฝั่งโน้นอาจารย์
มันเป็นอยู่แล้วทรงเดิมเขานี่เห็นไหม
ครับ
ตัวเอสเขาเข้ากันแนวเดิมเขา
อืม
จอนจอนนี่
แล้วก็เลาะเลาะขอบให้ดู
แล้วขอบตรงตรงนี้นิดเดียวหนึ่งอย่างนี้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 
ครับเลาะขอบมาอ่าการเลาะขอบแยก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 
ขยับขยับดึงหูนะต้องดึงหูนะ
ดึงหูนะครับ
นี่แล้วก็แตะอย่างนี้
อืม
แก๊กแก๊กแก๊กนี่เสร็จแล้วครับนี่
ครับ
ทำอะไรแล้วเสร็จแล้วครับนี่
ครับก็กันอะไรเรียบร้อยแล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
การเรียบร้อยแล้วดูรอบเลยดูรอบเลยนี่เอา
อ่าทรงนี้นะครับอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนะครับ
มาดูเลยนี่เอา เอาดูทางข้างหน้าทีนี้
ครับดูข้างหน้าโอเคหล่อเหลาเลยครับผม
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับเนี่ย
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาและขอบคุณมากครับนายแบบสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับเสร็จแล้ว
ก็มาอยู่ที่ข้างปราสาทหินพิมายนะครับนี่ครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมตลาดนะครับ ครับ ด้านนี้จะอยู่ใกล้ๆกับหอนาฬิกาทางเดินตรงนี้ผมจะพาเดินไปที่หอนาฬิกา ก็จะมีร้านค้า ร้านค้า ตรงที่อยู่ตรงสี่แยกธนาคารกรุงเทพแล้วก็หอนาฬิกานะครับตรงนี้แหละครับ ครับเดินแวบๆอยู่ด้านหน้า สวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงาวันนี้ก็ มากับอาจารย์อ้อนกันงานะครับเอาเดินไปข้างหน้าพาเดินไปที่ตลาดเลยอยากไปดูตลาด ตรงนี้เป็นสี่แยกที่ สี่แยกที่ หอนาฬิกาเนาะหอนาฬิกา ครับหอนาฬิกา ด้านนั้น
นี่ก็เป็น
เป็นร้านขายผ้านะครับอันนี้ร้านขายผ้า